ขนาดหน่วยสุกก็ยังส้ม โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อครับ กลับมาพบพ้อกับผมบ่าวเอฟครับ มื้อนี้ผมก็ได้ผลไม้มาสู่กินครับ ได้ผลไม้มาสามอย่างเนาะครับ หมากสตรอเบอรี่ แล้วก็มะหลอดครับนี่ อันนี้มะหลอดครับ นี่สตรอเบอรี่ อันนี้หมากเคปกูดเบอร์รี่เนาะครับ หรือสิเอิ้นชื่อหนึ่งก็หมากทงเทงนะครับ นี่ มา มาครับ มากินบักส้มนำแซ่บๆ นำกันเนาะครับ กินส้ม ได้แจ่วพริกเกลือ เปรี้ยวอมหวานครับ สตรอเบอรี่ ได้มาหน่วยบ่ใหญ่ นี่ครับ ที่เด็ดเลย มะหลอดครับ โคตรเปรี้ยวเลยครับนี่ โอ้ เปรี้ยวคัก บ่กล้ากลืนในมันหรอกครับ มานั่งกินอยู่หน้าบ้าน เนี่ย หน่วยกำลังสิสุก เฮิมๆ กินเบิดนี่บ่ไหวเด้อครับ ขี้แตกพอดี โอ้ ส่วงเลย เทมันโลด สตรอเบอรี่ครับ สตรอเบอรี่พอดี บ่ส้ม บ่เปรี้ยวเกินไปครับ ช่วงนี้สตรอเบอรี่กำลังถืกแหม ก็เลยซื้อมากินครับ หวานๆ ฉ่ำๆ ครับ หวานอมเปรี้ยว เดี๋ยวลองเบิ่งหมากอันนี้เนาะครับ หมากทงเทง หรือเคปกูดเบอร์รี่ครับ เบิ่ง เคยเอามาผ่า เคยเอามาตำใส่กับตำบักหุ่งนะครับ ใส่ตำบักหุ่งก็แซ่บอยู่เด้ อันนี้ออกรสชาติเปรี้ยวคือกันครับ เปรี้ยวอมหวาน กินกับแจ่วพอดีครับ มะหลอดนี่ส้มกว่าหมู่ครับ ซิมเบิ่งหน่วยสุกมันเนาะครับ มันสิเป็นจั่งใด มะหลอดนี่ผลไม้ป่าเนาะครับ อันนี้สองอย่างนี่ผลไม้ปลูกเอง บ่แม่นปลูกเองดอก เขาเจ้าปลูก อันนี้ผลไม้ป่า ซิมเบิ่งครับ ขนาดหน่วยสุกก็ยังส้ม โอ้ หมากอันนี้ครับ หมากเคปกูดเบอร์รี่ครับ มันจะเป็นมาจั่งซี้ ให้แกะเปลือกมันออกเอา กาบมัน ผ่าเบิ่งเผื่อมันแมงนะครับ ย้านมันมีหนอน บ่ส้มคัก อันนี้พอดี นั่งอยู่หน้าบ้าน ติดถนนครับ ก็สิได้ยินเสียงรถคือเก่าล่ะครับ ผ่านไปผ่านมาก็ได้ ส้ม ส้ม ส้มภาษาอีสานก็เปรี้ยวล่ะครับ ฝานให้เอา สุดยอดความเปรี้ยว กินหมากส้มยามมื้อแลงครับ มา มาครับ มากินนำกัน คือสิกินบ่เบิดดอกเด้อครับนี่ กินเบิดนี่ก็สิขี้แตกพอดีละ พอดี หวานอมเปรี้ยว ขนาดหน่วยแดงหน่วยสุกแล้วก็ยังเปรี้ยวอยู่เด้ครับนี่ บ่แม่นว่าบ่เปรี้ยว มันแล้วแต่พันธุ์มันเนาะ แต่ส่วนหลายหน่วยใหญ่มันน่ะ พันธุ์หน่วยใหญ่มันสิบ่ค่อยเปรี้ยว มันสิหวาน มะหลอดนี่สุดยอดเลยครับ มันค่อยฝาน บ่ค่อยได้ ยามมื้อแลงอากาศดีครับ ใกล้จะ 6 โมงแล้วเด้เนี่ย
อยากกินคนเดียว
มาครับ กินผลไม้ครับ
ตำผลไม้
ครับ สตรอเบอรี่
ยากว่าแล้วแม่เลี้ยง ตามใจเลี้ยงไง เลี้ยงจะนักเดี๋ยวเนี้ย
เพิ่นมาเก็บค่าน้ำครับ
ค่าน้ำ เก็บกับป้าแดงละ
ครับ
60 บาท
ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
หลังจากอันนี้